สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้นั่งเล่นหน้าบ้านนะคะทุกคนนั่งเล่นหน้าบ้านเลยค่ะวันนี้ร้อนค่ะทุกคนอยู่ในบ้านก็ร้อน นลูกชายนี่ค่ะบรรยากาศบรรยากาศหน้บรรา,าบรราา้บรราน ลมลื่นดีค่ะทุกคนลูกชายนะคะดื้อมากเลยค่ะสนมากเลยค่ะสินออกมาท้าสินครับออกมาลูกเ,เร็วออกมาเ,เร็วออกมาเเร็ว ดื้อมากเลยค่ะ okay, now okay, so อันนี้สามีกับแ <I S 2> ม่ย่า <and S 2> นะคะทุกคนซื้อที่ปัดน้ำฝนมาใหม <to S 1> ค่ค <this. S 1> ่ะทุกคนกำลังประกอบ อันนี้ต้นสนหลังบ้านเรานะคะทุกคนสูงมากเลยค่ะ <Yeah. S 1> ดูหมากสนเต็มต้นเลยะคะ่ะทุกคน yeah, this, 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 this. แต่ไม่ใช่ต้นสนของเราแลวค่ะ <Yeah. S 1> ไม่ใช่ต้นสนของเรานะคะทุกคน <Yeah. S 1> เป็นของเพื่อนบ้านค่ะสูงมากเลย yeah, สมอตอนนี้เข้ามาในบ้านแล้วนะคะทุกคนดูดอกไม้สวยๆค่ะคุณก็สวยด้วยแม่ยา่าอันนี้เมกปอเปี้ยนะคะนี่ค่ะแม่ยาม่าเมกปอเปียะสอนแม่ย่าทำปอเปียะเมื่อวานนี้ค่ะวันนี้ทำอีกค่ะก่อนที่แกจะกลับบ้านแกชอบมากเลยค่ะแกว่าเดี๋ยวกลับบ้านเดี๋ยวแกจะทำค่ะ ไม่ยาสวยมากเลยนะคะมัลส์ so beautiful อ๋อ thank you ใช่ส่วนเราจะมาผัดไก่นะคะทุกคนผัดไก่ใส่บล็อกคอรี่กับ <Hi. S 1> ถั่วลันเตาคะ่ะ <Hi. S 1> ถั่วลันเตา ให้แม่ย่ากินก่อนที่แกจะกลับบ้านค่ะก่อนที่จะไปส่งแกขึ้นที่สนามบินค่ะวันนี้ตอนนี้ทำเสร็จเรียบร้อยแล,แล้วแล้วนะคะทุกคนอาหารปลาเปี๊ยะก็ทอดเสร็จแล้วค่ะผัดไก่ก็เสร็จแล้วค่ะมีสองอย่างค่ะวันนี้เดี๋ยวคลิปนี้แค่นี้ก่อนนะคะทุกคนเดี๋ยวขอตัวรับประทานอาหารก่อนค่ะ หิวข้าวแล้วค่ะทุกคนเดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีค่ะ